ผมอบรมแก๊สตั้งแต่รุ่นแรกๆอ่ะตั้งแต่ปีประมาณ สองห้าสี่เก้า สองห้าห้าศูนย์ ประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ใจเป็นพิเศษเกี่ยวกับการติดแก๊สแล้วให้อยู่ในกรอบมาตรฐานใช้อุปกรณ์ที่มีมาตรฐาน
อืม
ทุกอย่างต้องปลอดภัยกับลูกค้าเสมอ
อืม
นะครับพอเราทำมาสักระยะหนึ่งเนี่ยเรามีความคลุกคลีกับมันเจอลูกค้าทุกคนจูนแก๊สเองทุกคันดูแลรถทุกคันเพราะฉะนั้นถ้าผมไม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลหรือไม่ได้ไปอบรม
อืม อืม
ต่างๆนานาเจอผมแน่นอน flushing เนี่ยจริงๆเป็นการบำรุงรักษานะครับไม่ใช่การแก้ปัญหา
อืม
หลายๆท่านเข้าใจผิดเวลาเกียร์มีปัญหามา
ใช่
flushing แล้วหายจริงๆไม่ใช่ เราต้องแก้ปัญหาก่อนที่มันจะเกิดปัญหา
ถูกต้องครับ
นะครับการเลือกใช้น้ำมันเกียร์ที่ดีอันนี้สำคัญ
เป็นความร่วมมือผู้แทนจำหน่ายในเมืองไทย
ครับ ครับ
กับตัวแทนจำหน่ายที่เมืองนอก
ครับถ้าเรามองแล้วว่าเอ้ยเฟิร์มแวร์เวอร์ชันนี้มันมีปัญหานะก็ติดต่อไปทางโปแลนด์บอกเฮ้ย you ช่วยแก้ตรงนี้มาหน่อยหรือเรามองเห็นแล้วว่าศักยภาพของชุด
อืม
control ของ เอ ซี เนี่ย
อืม
ทำได้มากกว่านี้ก็บอกให้เขาช่วยใส่ฟังก์ชันนี้เข้ามาหน่อยออปชันเสริมอันนี้เข้ามาหน่อย Subaru ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
เอ็กซ์ วี Forester Outback พวกนี้ทนแก๊สหมดแล้วติดแก๊สเนี่ยประหยัดกว่าน้ำมันเยอะมากก็มีโอกาสได้ไปทำงานร่วมกับสำนักแต่งชื่อดังแห่งหนึ่งของโลกเลยมาจาก
อืม
ฮะ
ประเทศญี่ปุ่นมาเปิดสาขาในประเทศไทยหลังจากนั้นเนี่ยก็มีโอกาสปรับเปลี่ยนไปสู่วงการแก๊สโดยไปทำงานกับบริษัทแก๊สชื่อดังอีกแล้วที่หนึ่งนะครับในประเทศไทยเลย
อืม อ่ะ สวัสดีครับพบกับพวกเราสามคนอีกแล้ว
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราพากันมาที่นะครับ Auto D Service
ย่านสายไหม
อ่า
ครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกับพี่เจตนะครับเจ้าของร้าน Auto D ว่าพี่เจตมีแรงบันดาลใจหรือ inspiration อะไรที่มาเปิดร้าน
ครับ
Auto D ที่นี่
อันเนี้ยต้องเอ่อย้อนไปในอดีตนิดนึงเราก็โตมาในยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนาะ
ฮะ
คราวนี้เนี่ยในยุคนั้นเนี่ยตลาดแต่งรถในประเทศไทยอ่ะค่อนข้างเป็นกระแสบูมมากนะครับโดยเฉพาะเอ่อเด็กที่โตมาในช่วงวัยรุ่นนะครับ
ใช่ แปดสิบเก้าสิบนี่
อ่ะ ก็ก็จะมีความชื่นชอบในเรื่องรถยนต์เป็นพิเศษบ้านก็ไม่ค่อยมีสตางค์หรอกเราก็แต่งรถเก่าๆของเรานี่แหละนะครับก็อาศัยเอ่อเราเรียนทางวิศวะเครื่องกลนะครับเราก็มีความรู้ในเรื่องของเอ่อช่างยนต์อยู่ด้วยนะครับเราก็ทำรถเองอ่ะก็แต่งรถเองด้วยแล้วพอเราเอ่อเข้าสู่วัยทำงานนะครับก็มีโอกาสได้ไปทำงานร่วมกับสำนักแต่งชื่อดังแห่งหนึ่งของโลกเลยมาจากประเทศญี่ปุ่นมาเปิดสาขาในประเทศไทย
อืม ฮะ อืม ฮะ อืมก็หลายๆคนอาจจะพอเดาได้
นะครับ ครับช่วงนั้นกระแส drag racing หรือการแข่งขัน quarter mile กำลังบูมมากนะครับก็เดินสนามเกือบทุกวันเราก็เริ่มคลุกคลีกับการปรับจูนรถยนต์ในช่วงนั้นแต่จริงๆผมไม่ได้ทำงานในฝ่าย
ฮะ
service นะครับผมจะเข้าไปอยู่ในฝ่ายขายนะครับก็ไปพบเจอกับลูกค้าทั่วไปเราก็ได้พบเจอกับพี่ๆนะครับหรือน้าๆอาที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์มากมายนะครับก็ได้ความรู้จากตรงนั้นนะครับบวกกับได้ความรู้จากทางเทคนิคของประเทศญี่ปุ่นส่วนหนึ่งเราก็จะรู้ทั้งมุมมองของคนไทยและมุมมองของช่างญี่ปุ่นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีโอกาส
อืม อืม ฮะ
ปรับเปลี่ยน ไปสู่วงการแก๊ส โดยไปทำงานกับบริษัทแก๊สชื่อดังอีกแล้วที่หนึ่ง
อืม อ่า
อืม
นะครับในประเทศไทยเลย
เชื่อมโยงกันเลย
นะครับ อ่าก็จะมีประสบการณ์งานแก๊สตรงนี้เข้ามานะครับเมื่อถึงจุดอิ่มตัวนะครับก็อายุเยอะขึ้นเราก็อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองแหละแน่นอนนะ
ฮะ
อืม
ครับพอเราทำงานหนักนะครับสุขภาพมันไม่ไหวนะครับก็อยากจะทำงานใกล้บ้านแล้วอ่ะก็
ครับ
อืม
เปิดร้านตัวเองนี่แหละนะครับอยู่ที่แถวแถวบ้านเลยนะครับหลังจากนั้นก็จะเริ่มเป็น
อืม
AutoDservice ขึ้นมานะครับคราวนี้เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะทำธุรกิจเกี่ยวกับการติดตั้งแก๊สรถยนต์และซ่อมบำรุงทั่วไปก่อนนะครับ
ครับ อืม อ่ะ
อืม
หลังหลังจากนั้นเราค่อยๆเอ่อเพิ่มเติม
พัฒนาเพิ่มเติม
ทุกอย่างเข้ามานะครับจนเป็นการบริการในทุกวันนี้ครับ
ครับ
ก็ทุกวันนี้ก็ครบวงจร
ครับ
ทั้งติดตั้งแก๊สรถยนต์และก็ service ครบวงจรเลยแต่จะถามพี่เจว่าช่วงนี้งานติดตั้งแก๊สรถยนต์เนี่ยนะลูกค้าเนี่ยที่เอานำรถมือสองเข้ามาติดตั้งแก๊สรถยนต์เนี่ยรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนที่มาติดตั้งแก๊สแล้วคุ้มค่ามากที่สุดครับ
ครับ ครับ ครับคือต้องเรียนอย่างนี้ครับในตลาดการติดตั้งแก๊สรถยนต์ในประเทศไทยณปัจจุบันเนี่ยแตกต่างจากในอดีตเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะว่าการที่ลูกค้านำรถมาติดตั้งแก๊สในปัจจุบันส่วนใหญ่จะเป็นรถที่มีอายุงาน
อือฮึ อืม
งานแล้ว
ประมาณหนึ่ง
ประมาณหนึ่งใช่
อ่า
หรืออีกตลาดหนึ่งจะเป็นตลาดที่นำรถมือสอง
ใช่
เข้ามาติดตั้งแก๊สเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ราคารถในปัจจุบันโดยเฉพาะรถมือสองราคาไม่แพงราคา
ใช่ ถูกมากถูกมาก
ราคาถูกมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าหลายๆท่านอาจจะมีโอกาสไปซื้อรถยนต์คุณภาพดี
ต้องการ ใช่มือสอง
อ่าในราคาประหยัด
ในราคาไม่สูง แต่รถเหล่านั้นเนี่ยอาจจะมีเครื่องยนต์ใหญ่กำลังเยอะ
กินน้ำมัน
กินน้ำมันก็เลยนำมาติดตั้งแก๊สนะครับ
อือฮึ อืมก็ประหยัดเข้าไปอีก
ใช่
นะฮะ
ในประเทศไทย แทบจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดแก๊สได้หมดนะครับแล้วก็
อืมใช่
รถส่วนน้อยเท่านั้นที่อาจจะติดลำบากนิดนึงหรือมีข้อกำหนดในการติดตั้งและดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะครับโดยทั่วไปก็
อืม
Honda Toyota เนี่ยอย่างที่พี่ไอ้เคยบอกเนี่ยติดได้หมดหลายๆท่านเข้าใจผิดในอดีตนะครับว่า Honda ติดตั้งแก๊สไม่ได้หรือติดตั้งแก๊สแล้วไม่ทนจริงๆไม่ไม่ใช่ครับ AutoDservice ติดแก๊ส Honda เยอะมากๆครับ
ใช่ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ถึงนะ
เนี่ยเป็น Honda หมดนะครับ
อืมถ้าฝั่งนี้คิดว่าง่ายกว่าโตโยต้า
จริงๆก็ไม่เชิง Toyota ก็ก็ง่ายเหมือนกันครับแต่
ไม่ใช่ แล้วง่าย เอาเอาเป็นว่ารถในบ้านเราเนี่ยที่เป็นรถมือสองเนี่ยติดตั้งแก๊สได้แทบทั้งนั้น
แทบทั้งนั้น
เออแล้วก็คุ้มค่า
ครับ หากสงสัยว่ารถรุ่นนี้ติดแก๊สดีไหมทนหรือเปล่ามีข้อกำหนดดูแลอะไรบ้างโทรมาถามได้เลย
อืม อืม โทรปรึกษาโทรปรึกษากับพี่เจตได้เลยนะครับอ่า
ครับ ครับ
ในฐานะที่พี่เจตมีความเชี่ยวชาญในด้านการติดตั้งแก๊สนะครับ
ครับ
เราอยากรู้ว่าพี่เจตให้ความสำคัญที่สุดกับเรื่องอะไร
ครับต้องเอ่อเรียนอย่างนี้ครับเนื่องจากในอดีตเนี่ยก่อนที่จะทำร้านตัวเองเนี่ยก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับวงการแก๊สอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับ
ฮะ
อืม
ก็เห็นมาทุกอย่างฮะทั้งการติดตั้งการบริการหลังการขาย
อืม
มาตรฐาน ข้อกำหนดกฎหมาย
อืม
ของกรมการขนส่งทางบก
อันนี้สำคัญนี่สำคัญ
อ่าการอบรมต่างๆเนี่ยผมอบรมแก๊สตั้งแต่รุ่นแรกๆอ่ะตั้งแต่ปีประมาณ สองห้าสี่เก้า สองห้าห้าศูนย์ ประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ใจเป็นพิเศษเกี่ยวกับการติดแก๊สแล้วให้อยู่ในกรอบมาตรฐาน
อืม ให้ถูกต้อง
ให้ถูกต้อง
และที่สำคัญคือทุกอย่างต้องปลอดภัยกับลูกค้าเสมอ
ผ่านมาตรฐาน อืม
ฮะ
นะครับความปลอดภัยเป็นอันดับแรกของการติดตั้งแก๊สเลยหลังจากนั้นเราก็จะเลือกใช้อุปกรณ์ที่มีมาตรฐาน
สำคัญ อืม
รวมทั้งการบริการหรือการ service ของผู้นำเข้าอุปกรณ์นั้นๆ
อ่าแน่นอน
อ่าเช่นชุดแก๊ส เอ ซี ที่ใช้อยู่เนี่ยอันนี้เราติดแก๊ส เอ ซี มานานแล้วเป็นสิบปีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มั่นใจได้เลยว่าผู้นำเข้า ชุดอุปกรณ์แก๊ส เอ ซี หรือบริษัท เอ ซี เนี่ยนะครับอ่าอันนี้มีความเอาใจใส่ดูแลหลังการขายกับผู้ใช้อุปกรณ์แก๊ส เอ ซี มาเป็นระยะเวลานานอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้
บวก บวกกับพี่เกศซึ่งมีความรู้และความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับงานติดตั้งแก๊สรถยนต์แล้วก็มีความรู้ทักษะเกี่ยวกับชุดของ
ครับ ครับ
เอ ซี ด้วยนะและได้ข่าวว่าพี่เจตนี่ชำนาญมากเลยครับ
ครับ ครับ
เอ ซี Autogas นะครับ
ทำไมถึงชำนาญพี่บอยต้องบอกงี้เราอาจจะไม่ชำนาญหรอกแต่พอเราทำมาสักระยะหนึ่งเนี่ยเรามีความคลุกคลีกับมันจูนแก๊สเองทุกคัน
อืม อืม
อ่า
ดูแลรถทุกคันเจอลูกค้าทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าผมไม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลหรือไม่ได้ไปอบรม
อืม อืม
ต่างๆนานาเจอผมแน่นอนแล้วก็ทุกคันผมจูนหมด
เรียกว่ารถทุกคันที่เข้ามาติดตั้งแก๊สที่ออโต้ดีต้องผ่านผ่าน
ใช่ ครับ
ผ่านมือพี่เจตหมด
สายตาผ่านมือพี่เจตหมด
ตั้งแต่รับรถแนะนำลูกค้าดูงานตอนติดตั้ง
ทุกคันครับ อือหือ
บวกทั้งตอนส่งรถปรับจูนทดสอบ
คิว ซีทุกอย่าง
ครับ
ไม่มีการปล่อยผ่าน
เมื่อเราทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไปเป็นระยะเวลานานเราก็จะรู้แล้วครับว่าอันเนี้ยมันผิดปกติไหมอันเนี้ยมันออกมารูปแบบเนี้ยมันดีหรือเปล่า
ฮะ
ครับ
ก็เรียกประสบการณ์ที่
สะสม
สะสมที่เข้มข้นมากขึ้น
แต่
ครับ
เชื่อมั่นได้เลยเพราะว่าทุกครั้งที่ผมมาหาพี่เจตที่นี่นะผมก็จะเห็นพี่เจตอยู่กับคอมพิวเตอร์
ครับ
ในรถ
ครับ
จูนเองทุกคัน
ครับ
อันนี้แน่นอนต้องดูให้เห็นกับตา
ครับ
ถึงจะปล่อยให้ลูกน้องทำต่อ
ครับ
ผมทราบมาว่าทางออโต้ดีเนี่ยทำซูบารุเนี่ยเยอะมาก
ครับ
แต่นี้ซูบารุเนี่ยเป็นรถที่มีเอกลักษณ์พิเศษที่อยากจะทราบว่าทางพี่เจตเนี่ยมีเทคนิคยังไงในการดูแลรถซูบารุหรือการติดตั้งรถซูบารุเฉพาะเลย
ครับคือต้องบอกอย่างนี้ Subaru เป็นรถที่เอ่อเราอาจจะต้องเข้าใจมันนิดนึง
อืม
นะครับบวกกับเอ่อพื้นฐานของ Subaru จะไม่เหมือนเครื่องยนต์กับรถรุ่นอื่น
อือหือ
ถามว่าทนแก๊สไหมทนมาก
อือหือ
Subaru ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ วี Forester Outback พวกนี้ทนแก๊สหมด
อืม อืม
นะครับเครื่องยนต์นี่หายห่วงแน่ๆแล้วติดแก๊สเนี่ยประหยัดกว่าน้ำมันเยอะมาก
ไม่มีปัญหาทั้งสิ้น
นะครับ ครับแต่สำคัญนิดนึง
วิ่งโป๊ด
Subaru บางรุ่นการติดตั้งต้องมีเทคนิคเฉพาะต้องเข้าใจมัน
อืม นั่นเนี่ย
ครับโดยเฉพาะการวางชุดหัวฉีดหรือรางหัวฉีดเนี่ยจำเป็นต้องแยกสองฝั่งเพราะว่าเครื่องบ็อกเซอร์เนาะพี่บอยก็ทราบใช่ไหมอ่ะมันจะอยู่คนละฝั่งกันคราวนี้เนี่ยเมื่อวางแล้วปุ๊บเนี่ยการใส่ท่อฉีดก็ต้องมีความ
อืม ใช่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  ใช่ ใช่ อืม
balance กันทั้งสองฝั่ง
อืมใช่ต้องเท่ากัน
อ่ะการแยกเอ่อลายของแก๊สออกจาก main ก็ต้องแยกให้พอดีนะครับ
อืม ใช่อันนี้เป็นความชำนาญพิเศษซึ่งซูบารุ ส่วนใหญ่จะมาหาพี่เจกันกันเยอะนะครับ
ครับ บางรุ่นก็วางถังง่าย บางรุ่นก็วางถังยากก็ต้องแล้วแต่รถแล้วแต่รุ่นไปนะครับแต่ถ้าเราเข้าใจมันเนี่ยซูบารุติดได้หมด
ครับ
ครับ
อืม
แล้วซูบารุตัวไหนที่พี่เจมองว่าน่าเอามาติดมาก
เอ็กซ์ วี รถตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบเจ็ด เราเรียกว่าเอ็กซ์
รุ่นใหม่นะ
วี Model จี พี
อืม
ฮะ
ตัวนี้ติดแก๊สง่าย
อืม
ทนมาก
ครับ
อืม
อีกรุ่นหนึ่งที่ไม่แพ้กันก็ Subaru Forester
อ่า
รถปีประมาณ สองพันสิบสี่
เครื่องยนต์เหมือนกันไหมครับ
ถึงเครื่องยนต์ต่างกันนิดนึง Forester มันจะมีวาล์วแปรผันอยู่ในท่อร่วมไอดีนิดนึงเพื่อชดเชยแรงบิดนะครับในรอบต่ำเพราะรถใหญ่นะครับ
อืม อืม รถใหญ่กว่าเอ็กซ์
อัตราทดเกียร์ต่างกันนะครับการสั่งงานเปลี่ยนเกียร์ต่างจาก
วี อืม
เอ็กซ์ วี
อืม
เพราะฉะนั้นการจูนแก๊สก็ต่างกัน แฟนๆ Subaru ที่เป็นรุ่นใหม่ X ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ วี New Model ปี สองพันสิบแปด ขึ้นไป หรือ Forester ปีสองพันสิบเก้า
อืม
ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เป็นระบบการฉีดตรงหรือ Direct Injection ซึ่งในปัจจุบันก็ติดแก๊สยังไม่เยอะนะครับ
อืม
ในปีหน้าชุดแก๊สของ เอ ซี Stack จะมีรุ่นใหม่มารองรับรถยนต์
อืม
สอง โมเดลนี้แน่นอน
ใช่ครับก็เพิ่งได้ทำการติดตั้งคันแรกไป
ครับ ครับ
ในรถรุ่นอื่นนะครับยังไม่ใช่ซูบารุ
อืม
ครับ
แต่พอเริ่มเริ่มเห็นภาพแล้ว
อ๋อ เริ่มเห็นว่าก็หมายถึงอ่ากล่องตัวใหม่
ใช่ตัว
อ่ะ
ที่ที่
Stack ห้าร้อย
อ่าแต่รถที่มารองรับทั้งซูบารุแล้วก็รถ Direct ที่มีหลายๆรุ่น
ครับ
ทั้งเบนซ์ บี เอ็ม อ๋อมา
โดยเฉพาะรถปราบเซียนมาก ๆ เลย Camry ดี โฟร์ เอส
อ่า
นะครับ ปีหน้าเจอกัน
อืม ปีหน้ามาแน่ๆครับอยากจะถามพี่เจตนิดนึงว่าเพราะอะไรพี่เจตใช้ชุดแก๊สของ
ครับ
AC Autogas
ครับ
เป็นหลักและเป็นแบรนด์เดียวที่อยู่ใน
ครับ
Auto D Service นะครับ
ครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับ ในปัจจุบันเนี่ยผมติดแก๊สยี่ห้อเดียว คือยี่ห้อ เอ ซี Autogas ที่คนไทยรู้จักกัน
อืม อืม
ถ้าในต่างประเทศจะเป็น เอ ซี Stack นะครับอ่าเอ่อทำไมถึงติดยี่ห้อเดียวในปัจจุบัน
อืม อืม
เนื่องมาจากว่าประสบการณ์นะครับ จะสอนให้เราหรือบอกให้เรารู้ว่าชุดแก๊สแต่ละชุดมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง
อืม
ครับ
อืม
ตรงนี้ชุดแก๊สแต่ละยี่ห้อเหมือนกันหมด
อืม
แตกต่างตรงที่ว่าการบริการหลังการขายของผู้นำเข้า หรือผู้จัดจำหน่ายชุดอุปกรณ์แก๊สอันนี้สำคัญ
อืม
ไม่แต่เพียงเท่านั้น การพัฒนาอุปกรณ์
อืม
ถ้าบริษัทมีการพัฒนาอยู่ฝั่งเดียว แต่ไม่มีการสื่อสารมายังผู้ใช้
อืม อืมอัปเดต
หรืออู่ติดตั้ง
อืม
นะครับ และเอาข้อมูลเหล่านี้กลับไปพัฒนาสินค้า
อืม
ก็จะทำให้ไม่ตอบโจทย์
ครับ
โดยส่วนใหญ่ในตลาดประเทศไทย
ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้ใน เอ ซี Autogas มีครบหมด
มีครบหมด ไม่ว่าจะทำเฟิร์มแวร์เวอร์ชันไหนออกมา
ครับ
ถ้าเรามองแล้วว่าเอ้ยเฟิร์มแวร์เวอร์ชันนี้มันมีปัญหานะ มันมี bug นะ
อืม
ก็ติดต่อไปทางโปแลนด์บอกเฮ้ย you ช่วยแก้ตรงนี้มาหน่อย
อืม
หรือ
อืม
แม้กระทั่งเรามองเห็นแล้วว่าศักยภาพของชุด control ของ เอ ซี เนี่ย
อืม
ทำได้มากกว่านี้ พื้นที่ว่างในโปรแกรมยังเหลือ ก็บอกให้เขาช่วยใส่ฟังก์ชันนี้เข้ามาหน่อยใส่
อืม
option เสริมอันนี้เข้ามาหน่อย
มันเป็นความร่วมมือ
ถูก
ระหว่างช่างหรือผู้แทนจำหน่ายในเมืองไทย
ครับ ครับ
กับตัวแทนจำหน่ายที่เมืองนอกเป็นความร่วมมือในการพัฒนาร่วมกันครับ
ครับ ถูกต้องที่สำคัญเนี่ยชุดกล่อง control ของ เอ ซี ทนมากๆนะครับถ้าสมมุติว่าไม่ไปทำช็อตหรืออะไรก็ตามนะ
ฮะ
อืม
ครับ สิบปียังไม่เสียเลย เรียกได้ว่าทนเกินไปด้วยซ้ำนะครับ
เราอยากให้เปลี่ยนแล้ว
ครับ ทนจนโหลูกค้าอยากอัปเกรดให้ให้ดีกว่านี้ เราก็มองว่ามันยังไม่เสีย
แต่แต่แม้กระทั่งมันทนไปสิบปีแต่ว่าเขาก็ต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์ตลอดใช่ไหม
อ่ะใช่ถูกต้องครับ
เพื่อให้ความเร็วความเสถียรของกล่อง อี ซี ยู ของ เอซี Autogas เนี่ยมีสม่ำเสมอและพัฒนาดีขึ้นนะครับ
ครับ ครับ คือกล่องเอ ซี ถ้าเป็นของแท้เนี่ยทนแน่นอนรับรองทนมากๆนะครับ
อืม ทนแล้วต้องทันสมัยด้วยใช่ไหมเออครับ
ถูกต้อง นะก็ต้องมีการร่วมมือและวิจัยพัฒนาของทุกๆฝ่ายร่วมกันนะครับ
ใช่ ใช่ใช่
รวมทั้งการบริการหลังการขายหรือการดูแลลูกค้าของผู้นำเข้า หรือบริษัท
อืม
เอ ซี Autogas ประเทศไทยเนี่ย
อืม
ดีมากนะครับ
สำหรับ AutoDservice เนี่ยนอกจากงานติดตั้งแก๊สแล้วแล้วงานซ่อมบำรุงแล้วงาน service แล้วนอกเหนือจากเนี้ยมีงานอะไรที่เข้ามาเสริมเพิ่มมากขึ้นมากกว่านี้ไหมครับทาง AutoD
งานที่ทำทุกวันนะครับก็จะเป็นงาน service เช็คระยะรถยนต์ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเบนซินดีเซลทำหมด
อืม อืม ครับ
นะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้ายพวกนี้ทำอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
นะครับเป็นงาน service ประจำหรือ service ตามระยะทางที่เพิ่มขึ้นมางานปรับตั้งวาล์วโตโยต้าฮอนด้านี่ทำอยู่ประจำ
ครับ
อืม
นะครับล้างหัวฉีดอันนี้ทำอยู่ประจำ
อืม ครับ
นะครับล้างลิ้นปีกผีเสื้ออันนี้ลูกค้าบางท่านไม่รู้เราล้างอยู่แล้วนะครับ
ได้แล้วของเหลวครับของเหลวใช้อะไรบ้าง
ของเหลวเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องอ่ะหลักๆเราเน้น RAVENOL เลย
อืม
นะครับแต่ถ้าอยากย่อมเยาลงมานิดนึงก็จะมี TOTACHI เป็นน้ำมันที่ดีแต่ราคาย่อมเยากว่าให้เลือกใช้
อืม อืม
RAVENOL เป็นน้ำมันเครื่องจากประเทศเยอรมันซึ่ง
อืม
ผลิตที่เยอรมันอันนี้ดีมากๆลูกค้าตอบโจทย์มากๆนะ ครับ
Made in เยอรมันแท้เลย
ใช่
นะฮะ
นอกจากนั้นถ้าเข้ามาสู่ระบบเกียร์ที่กำลังฮิตในช่วงนี้ก็ flushing เนี่ยจริงๆเป็นการบำรุงรักษานะครับไม่ใช่การแก้ปัญหาหลายๆท่านเข้าใจผิดเวลาเกียร์มีปัญหามา
อืม ใช่
flushing แล้วหายจริงๆไม่ใช่ เราต้องแก้ปัญหาก่อนที่มันจะเกิดปัญหา
ถูกต้องครับ
อืม
นะครับการเลือกใช้น้ำมันเกียร์ที่ดีอันนี้สำคัญการที่ใช้น้ำมันเกียร์จากผู้ผลิตผิดไหมไม่ผิด
ไม่
ไม่ผิด
เพียงแต่ว่ามันมีสิ่งที่ดีกว่าถ้าจะเลือกใช้มันก็จะทำให้ความร้อนลดลงแน่ๆ
ครับ
อ่ะ
การทนทานการสึกกร่อนน้อยลงชัดเจน
อืม ใช่ อันนี้อันนี้จากจากที่ออโต้ดีใช้มาก็สัมผัสได้
ครับ
สำหรับ RAVENOL และ TOTACHI
อ่าน้ำมันเกียร์ก็จะมีอีกยี่ห้อหนึ่งเป็น
นะครับ
เอส ดับเบิลยู ดี Rhino อันนี้ดีมาก
อ่า
ของของเยอรมันเหมือนกันถูกต้อง
ของเยอรมันเหมือนกันอืมครับอีกงานหนึ่งที่หลายๆท่านไม่ทราบนะครับ
ครับ
อ่าฮะ
ทาง AutoD เนี่ยทำแอร์ด้วย
อืม อืมทำแอร์ด้วยนะครับ
อ่า
คือการซ่อมบำรุงแอร์บางครั้งเนี่ยการซ่อมเฉพาะจุดอาจจะไม่ค่อยดีใช้ไปสักพักหนึ่งอาจจะเกิดปัญหาซ้ำเพราะฉะนั้นรถบางรุ่นอาจจะต้องวินิจฉัยและดูหลายๆจุดในทีเดียว
ก็นี่ก็หน้าหนาวแล้วแต่ร้อนเหลือเกินพี่เจ
อืม
นะ
สมมุติว่า
หน้าหนาวเนี่ยทำแอร์ทำแอร์เยอะมากเลย
<laughs> สมมุติว่าเนี่ยขับขับไปแล้วแอร์ไม่เย็นเติมน้ำยาอย่างเดียวได้ไหม
เติมได้แต่เติมน้ำยาเนี่ยคืออะไรครับมันต้องรั่วน้ำยาแอร์เป็นระบบปิดนะครับมันจะไม่หายไปไหน
มันมันแค่แก้ปัญหาชั่วคราวเฉยๆ
ถูกครับ
ครับ
แล้วเติมเสร็จแล้วถ้าเราเติมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเป็นยังไงต่อพี่เจ
ถ้าเติมน้ำยาแอร์อย่างเดียวแล้วลืมเติมน้ำมันคอมบ้าง
อืม อืม
คอมเพรสเซอร์ท่านจะเสีย
อ่า
น็อกที่เขาเรียกว่าน็อกนะ
ครับเพราะว่ามันมีแต่น้ำยามันไม่มีสารหล่อลื่นเข้าไปเพิ่ม
ครับ
จากเสียน้อยๆก็จะกลายเป็นเสียทั้งระบบ
การที่น้ำยาหายไปมันพาน้ำมันออกไปด้วย
อ่า
อืม
ครับ
อืมงานใหญ่นะถ้าอย่างนั้นนะ
ครับ คือถ้าเติมน้ำยามันต้องรั่วครับ
อืม
ถ้ามันไม่รั่วแอร์จะยังเย็นเหมือนเดิม
ไม่ต้องเติม
ก็ใช่ว่าเราแก้ไขปัญหาเบื้องต้นไปก่อนสักนิดนึงถ้าพอมีเวลาก็ต้องรีบมาทำนะถูกไหมครับ
ครับ ครับอ่าหลาย ๆ ท่านก็ไม่มีเวลาก็อาจจะเอ้ยพี่เติมน้ำยาแอร์ไปก่อนได้ไหมอ่ะได้อยู่แล้วนะครับ
อ่า อ่าแต่ว่าแต่ต้องหาเวลามาทำเพราะเดี๋ยวถ้าคอมน็อกไม่คุ้มใช่ไหมครับ
ครับ ครับคอม
น็อกมาหลาย
อ่า
น็อกนี่ยกระบบ
หมื่นนะ
ยกระบบเสีย
แน่นอน
หลายหมื่นแน่นอน
เงินเยอะครับครับ
และนี่นะครับก็คือเรื่องราวจากความใส่ใจแล้วก็ประสบการณ์การทำงานของพี่เจตร้าน
อืม
ครับ
ออโต้ดีนะครับที่มาแบ่งปันให้พวกเราวันนี้
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับได้ความรู้นะครับ
นะครับก็ ทีนี้ถ้าทุกท่านมีคำถามหรืออยากติดต่อพี่เจตติดต่อได้ยังไงบ้างครับ
ก็ถ้ามาเจอที่ร้านก็วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับนะร้านอยู่ทุกวันอาทิตย์นะครับส่วนช่องทางติดต่อก็จะมีเบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่าง
อืม ทุกวันอาทิตย์อยู่
แล้วก็มีเอ่อไลน์แอดนะครับ
ฮะ
อืม
อันนี้ติดต่อง่ายสุด ถ้าโทรบางทีผมอาจจะไม่ค่อยรับ ก็อาจจะติดจูนรถอยู่หรือติดงานอยู่อันนี้รับไม่ไหวจริงๆนะครับก็ไลน์มาทิ้งไว้ได้
อืม ครับ
ถ้าเกิดผมเปิดอ่านแล้วเดี๋ยวผมตอบไปให้เนาะนะครับ
อืม
ร้านออโต้ดีตอนนี้ตั้งอยู่ที่ปากซอยสายไหมแปดสิบนะครับมองเห็นเด่นชัด
ครับ
ดูง่ายๆสังเกตง่ายมีป้ายของออโต้ดีคู่กับโรงเรียนสารศาสตร์
ครับ
อ่า
ปากทางเข้าอ่ะครับปากทางเข้าโรงเรียนครับ
อยู่ปากทางเข้าโรงเรียนเอาง่ายๆนะครับปากทางเข้าโรงเรียนสารศาสตร์
ก็สุดท้ายนี้เดี๋ยวพบกับพวกเรากับคลิปดีๆได้อีกนะครับ
ครับผม
งั้นวันนี้ก็สวัสดีคร
ขอบคุณคัรับ
บ
สวัสดีครับ